ครับ แม่เดี่ยวหนังหนาๆตัวนี้ขายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอบถามราคาแล้วว่าเขาขายเท่าไหร่นะครับ ไอ้วัวลักษณะนี้นะครับอ้วนๆหนังหนาๆแบบนี้ขายได้นะครับ ที่ตลาดชนบทขอนแก่นนี่นะครับ นี่นะครับ ก็ วัวก็เข้ามาเยอะนะลักษณะนี้เข้ามาเยอะ นะครับก็ขายในราคาเองเนื้อนะครับ นี่นะครับ ก็ นะครับ ก็ถ่ายภาพมาฝาก นะครับ กับแม่เดี่ยวอ้วนๆกับวัวหนุ่ม อ่ะวัวหนุ่มราคา หมื่นกว่าบาทนี่ขายดีนะครับที่ชนบทขอนแก่นนี่นะครับ
ขายรถยังหูมันได้
นี่นะครับ ก็ ไอ้โคมแม่ลูกนี้ก็มี นายห้อยมาต่อรองกันหลายรายอยู่นะครับ
จะได้อดไปขายได้กำไร ขาดทุนจะขายกัน
นี่นะครับ นะ ไอ้แม่ลูกโคมนี้เขาลองไว้40,000 กว่าบาท นะครับ40,000 กว่าบาท ก็มีหลายรายมาต่อรอง นะครับ หนังหนาอ้วนๆนะก็พอขายได้ นะครับ นี่นะครับ เขาอยากได้40,000 กว่าบาทก็มีคนมาต่อต่ำกว่า40,000นะครับ
ก็ดูเดียวก็8 9แล้ว ขายอยู่บ้าน
นะครับ ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ